อัฏฐสังวรรณนาในส่วนแห่งศีลน่ะมีประการอย่างเดียว นั่นทีนี้ท่านอธิบายนะคะตั้งแต่ว่าศีลหนึ่งมานะ บัณฑิตพึงรู้โดยในวิสัชนามาแล้วอ้าวว่าแล้วเอาแค่นั้นเองท่านอธิบายแค่นั้นในหนหลังแต่ว่าบางทีก็พอรู้ค่ะอ่านดูก็ก็พอจะเข้าใจเพราะว่านักศึกษานี่ก็ผ่านเรื่องเหล่านี้มาแล้ว นี่เป็นเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นเรื่องการทำงาน ทุวิโทโกฏฐาเส จะวินิจฉัยตัดสินในศีลประเภทสองประการคือจารีตศีลและวารีตศีลนั้นมีเนื้อความว่ายังภควตาหิทังกัตตัพพัง พระภิกษุรักษาสิกขาบท ที่องค์สมเด็จพระผู้ทรง พระผู้ทรงสวัสดิภาคบัญญัติไว้ว่าพระภิกษุพึงกระทำอธิสมาจาริกวัตร ดังนี้ชื่อว่าจารีตศีล ฟังแล้วก็รู้สึกจะไม่ค่อยจะรู้เรื่องจะมาอะไรภิกษุพึงกระทำ พึงกระทำอธิสมาจาริกวัตร หมายถึงว่าพึงกระทำตามคำสั่งสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้บัญญัติไว้แก่ภิกษุ จาริกะก็หมายถึงว่าประพฤติไป ไปตามคำสั่งสอนว่าพระพุทธเจ้าสั่งให้ประพฤติอย่างไรเช่นอย่างนี้พระภิกษุที่พรรษาแก่กว่าใช่ไหมคะ ถึงแม้จะเป็นกยาจกเข็ญใจก็ตามเถอะ พระเจ้าแผ่นดินหรือลูกพญามหากษัตริย์เจ้านาย จะไปบวช แต่ว่ามีพรรษาน้อยกว่า นี่ ไม่ได้แล้ว ต้องกราบ บัญญัติไว้ว่าจะต้องกราบนะคะ ถ้าไม่กราบไม่ได้พระบัญญัติไว้นี่อันนี้ บัญญัติที่ต้องให้ทำที่ต้องให้ประพฤติอย่างนั้นอย่างนั้นก็ต้องกราบ ถ้าไม่กราบก็ผิดวินัย ถือว่าอาบัติ อันนี้เรียกว่าจารีตศีลนะคะนี่คือว่าจำให้ทำอย่างนี้แล้วต้องทำ ทีนี้ ยังอิทังนะ กัตตับพังกิริยาที่พระภิกษุไม่ได้กระทำให้ล่วงสิกขาบทที่องค์พระบรมศาสดาตรัสห้ามว่ากรรมอันทุจริตนี้ภิกษุทั้งหลายอย่าพึงกระทำดังนี้ชื่อว่าวารีตศีลใช่ไหมคะนี่สั่งให้กระทำอย่างนี้แล้วสั่งให้สั่งให้กระทำอย่างนี้ เรียกว่าจารีตศีลนะ สั่งให้เว้นอย่างนี้ นี่เว้นจะไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้ลักทรัพย์ไม่ให้ล่วงกามอะไรอย่างนี้ ข้อที่สั่งให้เว้นแล้วก็เรียกว่าวารีตศีล นี่สองนะคะ ยังอีทังเออ มีอัฏฐ วิคหะว่าพระภิกษุทั้งหลายประพฤติกระทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งปวงชื่อว่าจารีตศีลนะ มีอธิบายว่าสิกขาบทที่ภิกษุ จะพึงให้สำเร็จด้วยศรัทธาและความเพียรชื่อว่าจารีตศีลนะ ที่ประพฤติตามคำสั่งสอนนั่นแหละ ศีลมีสองประการคือจารีตศีลและวารีตศีลบัณฑิตพึงรู้ดังนี้ มีคำตัดสินในทุกกะที่สอง ทุกกะนี่หมายถึงว่า สองนะคะ หมวดหมวดที่สอง เออ ศีลสองหมวดที่หนึ่งศีลสองหมวดที่สองศีลสองหมวดที่สามศีลสองหมวดที่สี่แต่แล้วแต่ว่าจะมีสี่หมวดหรือห้าหมวดก็ตามใจนะคะ แล้วก็ ศีลสองประการศีลมีสองประการนะนะมีอัฏฐะว่า คือจาริตศีลวาริตศีลมีคำตัดสินในทุกกะที่สองนั้นว่าศีลมีสองประการคืออภิสมาจาริกศีลและอภิพรหมจริยกะ จริยกศีลนะ ภิกษุ ควรจะประพฤติมรรคแปด ควรจะเจริญวิปัสสนาอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ ควรจะทำอย่างนั้น ไม่ทำก็ไม่เป็นไร ไม่ประพฤติก็ได้ ไม่เป็นไรใช่ไหม ก็ไม่เป็นบาปแต่ว่าไม่ได้บุญ ไม่สมกับศรัทธาของตัวที่เข้ามาบวช สิกขาบทที่ภิกษุจะพึงให้สำเร็จด้วยศรัทธานะคะคือว่า ผู้ที่มาบวชต้องมีศรัทธา มีศรัทธาที่จะ ให้พ้นจากทุกข์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงได้มาบวชแต่ที่นี้ เราไม่ทำไม่ปฏิบัติ อันนี้ก็ ก็ไม่เป็นที่สรรเสริญแต่ก็ไม่บาปในกรรมอะไรไม่ปฏิบัติวิปัสสนาน่ะจะตกนรกหรือเปล่าไม่ตก ไม่ตกนรก อย่างนี้แต่ว่า ถ้าล่วงศีลที่ข้อห้ามมีการ ฆ่าสัตว์เป็นต้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ อันนี้ ตกนรก เห็นไหมคะ ถ้าไม่ถ้าทำแล้วตกนรกอย่างนี้ไม่ประพฤติ บวชแล้วก็ไม่เจริญสมถะวิปัสสนา ก็ไม่ตกนรกหรอกก็อาศัยศีลสิกขาบทที่ท่านบวชนั่นแหละ ก็สามารถจะทำให้พ้นนรกได้แต่ว่าจะไปนิพพานไม่ได้ ไปไม่ได้ ถ้าไม่ประพฤติมรรคแปดแล้วก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น แล้วทีนี้ก็ การ การมาบวชเนี่ย ก็เพื่อพระนิพพาน นะคะแล้วไม่ทำอย่างนี้ จะเป็นยังไง ลองนึกดู จะเป็นยังไง มันก็ไม่สมนะคะ กับผู้ที่ได้นับถือพระพุทธศาสนาจะต้องทำกิจ จะต้องทำกิจในพระพุทธศาสนาธุระในพระพุทธศาสนามีสองอย่างเท่านั้นคันถธุระศึกษาเล่าเรียนอย่างเราเนี่ยศึกษาเล่าเรียนกันใช่ไหมคะเนี่ยก็เป็นธุระในพระศาสนาอันหนึ่งหรือเป็นธุระของผู้ที่นับถือพุทธศาสนาอย่างนี้เถอะนะเป็นธุระของผู้ที่นับถือพุทธศาสนาจะต้องพึงจะทำเล่าเรียนศึกษาอย่างนี้ แต่ว่า เล่าเรียนอย่างเดียวนะถ้าเล่าเรียนอย่างเดียวทำกิจเดียววิปัสสนาไม่ทำวิปัสสนาธุระไม่ทำ ถ้าไม่ทำนี่เป็นยังไง ท่านบอกว่า เหมือนกับ เลี้ยงโคเหมือนกับโคที่เราผู้รับจ้างเลี้ยงโคโคน่ะไม่ใช่ของเรา ไม่ได้กินนมโค เป็นแต่ผู้รับจ้างเขาเท่านั้นเอง เลี้ยงถึงเวลาก็ไปเลี้ยงแล้วก็รับจ้างเขาเลี้ยงแล้วก็เอาไปส่ง เนี่ยเหมือนกันอย่างนั้นเหมือนกับคนเลี้ยงโคน่ะ นี่ ถ้าถ้าเรียนอย่างเดียวนะ เหมือนกับคนเลี้ยงโคนะ แล้วก็ ไม่มีส่วนแห่งสามัญญผลด้วย ไม่มีส่วนแห่งสามัญสามัญญผลน่ะอะไรมรรคสี่ผลสี่ มรรคสี่ผลสี่นะ เอ้ยอย่าผลสี่มรรคสี่ ผลสี่เรียกว่าโลกุตระแปดนั่นแหละเรียกว่าสามัญญผลคือสกิทาโสดาผลสกิทาคาผลอนาคาผลอรหัตผล ไม่มีเลย ไม่มีส่วนเลยเรียนอย่างเดียวนะ ถ้าไม่ปฏิบัติ ท่านอุปมามันคนเลี้ยงโค นี่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าผู้ใดมากไปด้วยการศึกษาเล่าเรียนเท่านั้น ไม่ชื่อว่าผู้นั้นตั้งอยู่ในพระสัทธรรม ภิกษุ ทั้งหลาย เนี่ยพระพุทธเจ้านี่เป็นพุทธอยู่ในพุทธภาษิตนะคะพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ทำให้สัตว์โลกเป็นสุขคือพ้นจากทุกข์น่ะ เป็นประโยชน์อันยิ่งประโยชน์สุขอันยิ่งแก่สัตว์ที่ปฏิบัติตาม เท่านั้น ถึงแม้พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นก็ถือว่าแหมเป็นการอันประเสริฐนะเป็นการของธรรมเป็นการที่จะได้บรรลุมรรคผลอย่างเนี้ย แต่ถ้าไม่ปฏิบัติ ทั้งๆที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยบอกแล้วว่าจะเป็นประโยชน์สุขแก่สัตว์โลกผู้ที่ปฏิบัติตามเท่านั้น นี่ เพราะฉะนั้นให้เราทราบไปด้วยนะคะ เราเคยนึกบ้างไหมว่าเราจะไปทำจิต ปฏิบัติวิปัสสนาสัก เจ็ดวันอย่างเงี้ย นะ อะไร บูชาปีหนึ่งบูชาพระพุทธเจ้าสักเจ็ดวันเนี่ยได้ไหม ถ้าเราเราไม่ยกอะไรขึ้นมาเทียบกับจิตใจแล้วเราจะไม่รู้เลยว่าศรัทธาของเราเนี่ยมีแค่ไหน มีศรัทธาเราเชื่อว่าเรามีศรัทธาเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหมบูชาทีเดียวจะไม่ยอมและจะนับถืออย่างแน่นอนแม้ว่าจะตายเสียเราก็จะยอมเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอาอะเราจะไปนับถือศาสนาอื่นนะเป็นไม่ยอมแน่นับถือในจิตใจของเราน่ะเรารู้สึกว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าไม่จริงดอก ไม่จริงไม่จริงหรอกเพราะอะไร พระพุทธเจ้าทรงรับสั่งว่าอย่า ถ้า ใครจะบูชาตถาคตแล้วก็ ผู้นั้นต้อง ปฏิบัติสติปัฏฐานต้องเป็นปฏิปฏิบูชา นะเนี่ยแล้วก็ นั่นแหละการบูชาของคนนั่นแหละชื่อว่าตถาคตรับบูชา นั่นเป็นการบูชาที่พระพุทธเจ้าทรงรับ นะคะทีนี้ถ้าหากว่า บูชาอย่างอื่นทั้งหมดนอกจากนี้ ไม่ชื่อว่าตถาคตรับบูชาของคนพวกนั้นแม้แต่เทวดา จะนำเครื่องทิพย์อะไรมาก็ไม่ชื่อว่าตถาคตรับบูชาของพวกเทวดาเหล่านั้นเห็นไหมทีนี้ถ้าเราเอาไปบูชาแล้วก็เขาไม่รับเนี่ยนะหรือเราเอาของไปให้ใครอ่ะแต่ถ้าเขาไม่รับล่ะ ชื่อว่าให้ไหม ชื่อว่าให้ไหมไม่ให้ใช่ไหมไม่ชื่อว่าให้เลยไม่ชื่อว่าเราให้เลยเพราะเขาไม่รับนี่ แต่เมื่อเขารับสินิดนึงหน่อยหนึ่งเขารับแล้วนั่นแหละชื่อว่าให้นะคะ ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยเรานับถือเป็นนักเป็นหนา เราไม่เคยบูชาเลยผู้ที่ไม่เคยเข้าปฏิบัติเลยนะ เราไม่เคยบูชาเลย แหมนับถือนักหนาทีเดียวแต่ยังไม่เคยบูชาเลย เท่ากับเราไม่เคยบูชาพระรัตนตรัยเลย อย่างนี้ และนี่ดูนึกดูแล้วก็ไม่สมนะคะทั้งๆที่เรามีศรัทธา แต่เพียงว่าพระพุทธเจ้ามีพุทธประสงค์จะต้องการอย่างนี้เนี่ยเราเอาของไปถวายเนี่ย ก็ต้องถวายที่พระพุทธเจ้า พุทธประสงค์ถ้าเรารู้แล้วเราก็ควรจะต้องถวายอย่างนั้นแล้วเราก็อยากถวายด้วยใช่ไหมนี่แต่ถ้าหากว่าบอกว่า ให้ไปปฏิบัติบูชาตถาคตต้องการการบูชาของเธอให้ไปปฏิบัติบูชา ไม่ให้ใช่ไหม ไม่ให้ไม่ถวายใช่ไหมถ้าเราไม่ไปก็แปลว่าเราไม่ถวายใช่ไหมนี่หรือล่ะเนี่ยถ้าเอามาเทียบกันอย่างนี้เราจะรู้ทีเดียวว่าใจของเราที่เลื่อมใสพระพุทธศาสนานั้นแน่หรือเปล่าจริงหรือเปล่าเห็นไหม เออเรามั่วสุมอยู่กับกิเลสเนี่ยตั้งหลายสิบปีแล้ว บูชากิเลสบูชามาหลายสิบปีแล้วแต่มันจะสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามมันหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม แต่ว่าจะบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยเจ็ดวันเท่านั้นเนี่ยยังรับไม่ได้ใช่ไหม เรารับไม่ได้เนี่ยลองดูที่ว่าจิตใจ พูดเพื่อจะให้รู้ฉันพูดเพื่อจะให้รู้จิตใจของเรานะ พอไหมศรัทธา ศรัทธาไม่พอศรัทธาไม่เป็นอินทรีย์ศรัทธาไม่เป็นพละ อย่างนี้หรือ เราจะได้มรรคเพื่อนมรรคผลนิพพานไม่มีหวังเลยนะคะ อย่างน้อยเพียงเจ็ดวันก็ยังดีเกิดมาพบพระพุทธศาสนาด้วยและนับถือด้วยก็บูชาดิสักเจ็ดวันอย่างนี้ จะไม่ได้ใช่หรือมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเราก็หาเหตุที่ว่าเป็นเพราะอะไร อ๋อศรัทธาของเรายังไม่มีกำลังพอที่ถึงกับ เนี่ยไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของกิเลสที่มันไม่ยอมให้เราไป เนี่ย กิเลสเพียงแค่ ทำบุญเพียงแค่นี้กิเลสมันยังไม่ยอมมันยังไม่ยอมมันยังควบคุมอำนาจไว้ไม่ให้เราทำได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้บุญที่เราทำน่ะขอให้นึกดูเถอะว่า ด้วยเขาเป็นปัจจัยเขาอนุญาตนะกิเลสเขาอนุญาตนะเขาเป็นปัจจัยนะให้เรามาทำ เราจึงทำได้ ถ้ากุศลอันใดที่ไม่เป็นปัจจัยแก่เขา เพื่อประหารเขาเพื่อทำลายเขาใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่อนุญาตเราก็ทำไม่ได้นี่จิตใจของเราน่ะ ขอให้รู้สึกไว้ค่ะ ดิฉันยกมาเพื่อจะให้รู้สึกว่าจิตใจของเราแค่ไหน ถ้าเราอาจจะไม่รู้ความจริง ในจิตใจของเราว่าแค่ไหนเพราะงั้นการที่เราไม่รู้เนี่ย มันก็ไม่ดีจะเป็นยังไงก็ช่าง จะมีแค่ไหนขอให้รู้ความจริงกันแล้วกันว่าเราน่ามีเพียงแค่นี้เท่านั้นเองเพราะงั้นเมื่อเรามีแค่นี้เราจะได้ไม่ต้องไปทะเยอทะยานว่าเอ้ากำลังเรามีแค่นี้ไม่ต้องไปทะเยอทะยานอยากจะไปที่ทานกับเขาหรืออะไรสำเร็จกับเขาเนี่ยอ่าอย่างนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ประเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ศรัทธาของเราว่าแค่ไหน ถูกแล้ว เขาขึ้นรถไฟชั้นที่หนึ่งอะไรเนี่ยไปได้ เรามีศรัทธาน้อยแค่ไหนเราจะไปได้บ้างก็แล้วแต่เราอาจจะไปรถตุ๊กๆก็ได้เข้าไปรถยนต์นั่งแอร์เนี่ยแต่ขอให้รู้ไว้ เท่านั้นเองเราจะได้ไม่ต้องอยากไปรถยนต์เหมือนอย่างกับเขาท่านี้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์มากนะคะเพื่อจะเทียบให้ดูจิตใจไอ้รู้ความจริงเนี่ยเป็นประโยชน์มากจะมีมากหรือน้อยก็ช่างแต่ขอให้รู้ มีอ่าทีนี้ทุกตะนะคะมีสองประการแล้วก็มีอัฏฐสังวรรณนาในบทคืออภิสมาจารนี้ว่าการที่ภิกษุประพฤติอุดมแปลว่าทั้งสั่งให้ทำก็ทำสั่งให้เว้นก็เว้นชื่อว่าอภิสมาจารศีลนะคะนี่อุดมเนี่ยหมายถึงว่าสั่งให้ทำอะไรก็ทำตาม ในหนึ่งศีลที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเฉพาะมรรคและผลเป็นประธาน ศีลที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเฉพาะมรรคและผลเป็นประธานแล้วและบัญญัติไว้ อันนี้ก็ชื่อว่าอภิสมาจาริกศีลเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อยู่ในชื่อนี้ ที่ให้ทำมรรคผลให้เกิดขึ้นแล้วก็ทำเพราะงั้นการจะทำอันนี้ก็สงเคราะห์อยู่ในศีลนี้ เหมือนกัน ศีลที่ต้องทำ นี่เป็นชื่อแห่งศีลที่เหลือ ลงมาจากศีลนะ เหลือลงมาจากศีลมีอาชีวะเป็นเคารพแปดนี่มรรคแปดนะคะ มีอาชีวะเคารพแปด ศีลแปดอ่ะ มีอาชีวะเป็นตัวที่แปดสุดท้ายใช่ไหมมีสมาธิเป็นต้น นี่เป็นชื่อแห่งศีลอันเหลือลง จากศีลมีอาชีวะเคารพแปดอันนี้ว่าเนี่ยเว้นบ้างนะคะประพฤติบ้างนะ ยังไม่อยู่นะยังไม่อยู่ในมรรคแปดนะ เนี่ยยังไม่อยู่ในมรรคแปดเลยอภิสมาจารกะวารีตศีลจารีตศีลเนี่ยยังยังไม่ได้อยู่ใน มรรคมีองค์แปด ท่านบอกว่าเหลือเหลือจากมรรคแปดแล้วเนี่ย แปลว่านอกจากมรรคแปดอภิสมาจาริ อันนี้เฉพาะเป็นผล เป็นประธานและบัญญัติไว้ ศีลนี้เป็นชื่อที่เหลือนอกจาก ศีลมีอาชีวะไปเคารพแปด และอธิพรหมจริกะ พรหมจริยกะศีลที่สองนั้นนี่หมดอีกหมวดหนึ่งนะคะ มีอัตถะว่าศีลอันใดเป็นเบื้องต้นแห่งมรรคพรหมจรรย์ ศีลนั้นชื่อว่าอาทิ อาทิพรหมจริยกะศีลแปลว่าเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ละ พรหมจรรย์เนี่ยได้แต่อะไรมรรคมรรคพรหมจรรย์มรรคพรหมจรรย์ได้แต่อะไรได้แต่มรรคแปดนะคะ เพราะงั้นศีลต้องเป็นเบื้องต้นใช่ไหม ศีลเราจะปฏิบัติเนี่ย เพื่อมรรคผลนิพพานเนี่ยเราก็จะต้องมีศีลเป็นเบื้องต้นนะฮะนี่อาทิเป็นเบื้องต้น เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ อาทิพรหมจริยกศีลนี้เป็นชื่อแห่งศีลมีอาชีวะเป็นเคารพแปดเห็นไหม นี่ อาชีวะ มรรคแปดนั่นแหละมรรคแปดนั่นแหละเรียกว่าอาทิพรหมจรรย์ เห็นไหมคะ แล้วก็มีศีลอยู่ในนั้นใช่ไหม ศีลอยู่ในมรรคแปดน่ะได้แก่อะไร ฮะ เว้นจากอะไรเว้นจากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ล่วงกามนะแล้วเว้นจากวจีทุจริตทั้งสี่ ต้องเว้นทั้งสี่ด้วยนะ ในองค์มรรคนี่ต้องเว้นทั้งสี่นะเว้นแต่มุสาอย่างเดียวไม่เข้านะ ยังไม่เรียกว่าอธิพรหมจริยกะศีลใช่ไหม ต้องเว้นทั้งสี่แล้วก็สัมมาอาชีพสัมมาอาชีวะอีกหนึ่งสัมมาอาชีวะเนี่ย แล้วแต่ แล้วแต่ว่า น่ะ แล้วแต่ว่า เพื่อจะเป็นอาชีพอย่างไรนอกจากกายทุจริต สามวจีทุจริตสี่ ถ้าหากว่า ใครมั่ง คนที่ไม่ไม่ ไม่เจริญมรรคแปดน่ะ หรือไม่เข้าสติปัฏฐาน นั่นแหละเจริญมรรคแปด จะสมบูรณ์มรรคแปดทีนี้คนที่ไม่ทำอย่างนั้นน่ะมีใครมั่งในโลกนี้ จะถือได้ เอาล่ะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ล่วงกามไม่ทำกรรมสามอย่างนี้มี แต่ว่าคำพูดสิใช่ไหม วจีทุจริตทั้งสี่เนี่ยไม่พูดปดแล้วไม่พูดส่อเสียดแล้วไม่พูดหยาบคายแล้วไม่พูดเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อนี่กินความถึงไหน ฮะ พูดไม่ได้นะ ต้องไม่พูด เว้นจากวจีทุจริตทั้งสี่นะเว้นเว้นทีเดียว ทีนี้คำว่าเพ้อเจ้อในที่นี้กินความถึงไหน คำพูดอันใดไม่เป็นปัจจัยแก่การบรรลุมรรคผลนิพพานนะเป็นเพ้อเจ้อไปหมดเลย อันนี้เป็นเพ้อเจ้อไปหมดเลยและมีหรือ คนที่นอกจาก นอกจากเจริญสติปัฏฐานหรือปฏิบัติมรรคแปดแล้วจะมีได้ และในคัมภีร์ท่านก็ยืนยันไว้เดียว ว่าจีทุจริตทั้งสี่นี่ จะสมบูรณ์ได้ เมื่อผู้เข้าปฏิบัติวิปัสสนาเท่านั้น เนี่ยถ้าเราจะกล่าวอย่างอื่นก็ได้อย่างนี้ อย่างนี้ฉันเจริญมรรคเจริญสติปัฏฐานแล้วฉันก็มาสอนวิสุทธิมรรค เป็นเพ้อเจ้อนะ เป็นเพ้อเจ้อเพราะว่า ไม่เป็นประโยชน์แก่ มรรคผล นี่เป็นเรียนปริยัติอันนั้นเป็นเรื่องปฏิบัติ ฉันมาสอนวิสุทธิมรรคเนี่ยเป็นประโยชน์แก่มรรคผลไหมเป็นประโยชน์แก่การเจริญสติปัฏฐานไหมไม่ได้เพราะอะไรก็ฉันจะสอนไปด้วยแล้วฉันจะเจริญสติปัฏฐานไปด้วยปฏิบัติไปด้วยทำได้ไหม นะทำไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเราจะอ่านหนังสือเนี่ย เนี่ยเนี่ยเราก็ต้องนึกเอนี่อันนี้อธิบายว่ายังไงอ๋อที่นั้นท่านอธิบายว่าอย่างนี้ก็ต้องนึกไปปัจจุบันอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพวกเรา พวกเรานี่ที่เรียน อยู่แล้วศึกษาอยู่แล้ว วิปัสสนาก็ได้ฟังกันมาเยอะใช่ไหมปริยัติเราก็เรียนกันมาเยอะแล้วใช่ไหม ทำได้ไหม ทำได้ไหม ทุกทุก ทุกเมื่อไม่มีไม่มีแต่ไม่ไม่ต้องอยู่ในบ้านเนี่ยแม้แต่ไปอยู่คนเดียวใช่ไหม มันก็ยังยากเลยที่จะทำได้ เนี่ย ใครนะมีความสามารถฟังเทศสำเร็จได้ พวกที่ฟังเทศและพระเทศเทศนาจบสำเร็จอย่างนั้นได้คนอย่างเราเนี่ยไม่มีหวังเลย ต้องเพียรกันแทบล้มประดาตายเพื่อกว่าจะได้ก็ ต้องนึกอย่างนั้นฮะ เพราะว่าเรานี่กิเลสหนามากปัญญาก็อยากก็อะไร ถ้ากิเลสบางเบาอ่ะมันไม่มาอยู่จนถึงป่านนี้หรอก ใช่ไหม เนี่ยตั้งแต่พระพุทธเจ้านิพพานมาแล้วเลยเราตายกี่หนเราเกิดกี่หนแล้วเนี่ย สังสารวัฏ เนี่ยเฮ้มันลากเรามากิเลสนะมันลากเราไว้ลากไว้ลากไว้เพราะงั้นไม่ใช่กิเลสน้อย เราประมาทไม่ได้อะ กิเลสก็ต้องมากใช่ไหมแล้วเนี่ยเจริญอยู่อย่างนี้อ่านหนังสือก็ได้ทำอะไรก็ได้ได้ไหมคะคุณสำเภา ได้ไหมอ่ะคุณฟังอย่างนี้คุณเจริญสติปัฏฐานไปก็แล้วกันเออไอ้ได้ยินนี่เป็นนามกันแล้วกัน เสียงเนี่ยเป็นรูปได้ยินนี่เป็นนาม แล้วคุณแล้วฟังไอ้ฉันพูดนี่รู้เรื่องไหม คุณเอาสติไปกำหนดการได้ยินได้ยินอย่างเงี้ย รู้แต่ดูอยู่ที่นามได้ยินเนี่ย แล้วรู้เรื่องไหมเขาพูดว่าอะไร สักแต่ได้ยินนะไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรทำได้ไหม เพราะงั้นพูดได้ ถ้าจะพูดแล้วก็ได้ พูดแล้วทำยังไงทำได้หมดแหละแต่ว่าเหตุผลเลยคะในคำพูดนั้นนะมีเหตุผลเพียงพอไหม เรานักศึกษาเนี่ยเราเรียนเหตุผลกันนะ เราเรียนเหตุผลกันถ้าเราเข้าถึงเหตุผลแล้วเราจะไม่เชื่อในคำพูดที่ไม่มีเหตุผล เว้นแต่เราไม่เข้าถึงเหตุผลเท่านั้น